ค่ะ แล้วก็นี่คือเหตุผลนะคะ ที่ทำไมเราต้องพาแขกรับเชิญของเราในเทปนี้มาสักการะที่นี่ค่ะ เดี๋ยวถามก่อนว่าเดินขึ้นมา สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกสบายค่ะ ชิล
ชิวๆ เพราะเรายังเด็กอยู่เนาะ วัยรุ่นวัยรุ่น
ๆอ๋อ ประมาณนั้น ถ้าใจมันเด็กก็ยังไงก็เด็ก <laughs>
<laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวให้แขกรับเชิญแนะนำตัวเองก่อนค่ะว่าชื่ออะไรทำอะไร แล้วทำไมถึงอยากมาที่นี่
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกศปณิสรานะคะ หรือเกศบ้านมือสอง ทีนี้เป็นเจ้าของบริษัทบ้าน หนึ่งหกแปด Home and Service ค่ะ แล้วก็มีคุณอาร์ตเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว
อืม <laughs>
<laughs> นะคะ เหตุที่มาวันนี้เพราะว่าคำเดียวเลยค่ะ พี่อาร์ตเชิญมา ต้องรีบมาค่ะ
ธรรมดาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าดูดวงกันอยู่ประจำนะคะ แล้วก็คุณเกศเนี่ยมีพื้นดวงที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ทำเรื่องนี้เฮงมาก เอาตรงๆจากวันแรกที่รู้จักคุณเกศจนเปลี่ยนเบอร์ทำอะไรไปแล้วแต่ปังมากๆแต่จากที่ดูพื้นดวงในตอนช่วงเนี้ยอยากให้เกศปังมากขึ้นอีก
อืม ใช่
ก็เลยจะพามาทำพิธีกันที่นี่นะคะ ที่เรียกว่าสะดือประเทศนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะไหว้หรือทำพิธีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ติดตามกันค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะ หมออาฟจะได้มาดูกันว่าไหว้ยังไงที่นี่เต็มเขาเรียกว่าอะไรเต็มคาราเบล เต็มสูตร จัดเต็มของที่นี่เพื่อให้เฮงดังปังรวยทำยังไงกันบ้าง ขั้นแรกนะคะ ก่อนที่จะมาถึงทางสวรรค์เนี่ยเราจะเห็นว่ามีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ ให้นำดอกมะลินะคะ พวงสวยๆ ตั้งจิต อธิษฐาน แล้วก็ขอกราบพระบรมสารีริกธาตุเมื่อเสร็จแล้วให้ขึ้นมาทางสวรรค์นี้นะคะ เราก็จะต้องมีการห่มผ้าพระธาตุค่ะ นี่ค่ะผืนเนี่ยค่ะ
อืม
ด้านหลังเราเนี่ยที่เห็นอยู่นะคะ เราจะทำการห่มเป็นเจ้าภาพห่ม
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความชีวิตที่มีความรื่นรม สงบสุข แล้วก็มีสติ อ่าแห่สามรอบ
อืม
พร้อมสวดอิติปิโส
ค่ะ ค่ะ
และหลังจากนั้นเราจะมาอธิษฐานกันที่สะดือประเทศ แล้วก็จะเกิดความรวยที่มั่งคั่งทำอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นตรงนี้ไม่ค่อยมีใครทราบ เราจะตบท้ายด้วยการไหว้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ ในการปกปักรักษาเกณฑ์ชะตา คุณเกศเกิดปีอะไรนะ
อืม มะเส็งค่ะ
มะเสง เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันค่ะว่า องค์ที่เป็นเจ้าเกณฑ์ชะตา ชวดฉลูขาน เถาะมะโรง มะเสง คือเท้าอะไรกันบ้าง ประจำทั้งหมด สิบสอง นักกษัตริย์ราศีนะคะ เดี๋ยวตามอาร์มาค่ะ
อืม
ไหว้กันเต็มสูตรเป็นยังไง และสำหรับตามพื้นดวงของคุณเกศนะคะ เพื่อจะให้เฮงเนี่ยก็ต้องมาไหว้ท้าวจตุโลกบาล ซึ่งหลายท่านยังไม่ทราบว่าท้าวจตุโลกบาลมีประจำเกณฑ์ชะตาตามนักกษัตริย์ด้วยนะคะสำหรับคุณเกศเองเกิดปีมะเสงถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่า
แต่ไม่บอกรอบนะ
อ่าอย่าไปบอกรอบเพราะหน้ายังเด็กมากเด็กกว่าอาฟอีกนะคะ
โอ้โฮ
ก็จะมาพามาไหว้ท้าววิรุฬหกนะคะ ประจำ เป็น ท้าวจตุโลกบาลประจำทิศใต้นะคะ ประจำปีเถาะมะโรงมะเสง จริงๆการไหว้เนี่ยนอกจากดอกหอมดอกไม้หอมแล้ว ยังจะต้องมีของหวานด้วย ทองหยิบทองหยอด
อืม
เดี๋ยวคราวหน้าก็จัดกันมาเอาให้เต็ม
ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวให้คุณเกศไหว้
อย่าลืมเชิญนะคะ
ได้ค่ะ เชิญเกศแน่นอน
ค่ะ
ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าให้ท่านคุ้มครอง ท่านเป็นเจ้าเกณฑ์ชะตาในเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพนะคะ สำหรับที่นี่นะคะมีความพิเศษนิดนึงค่ะ ข้างบนภูเขาทองนะคะ มีองค์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ซึ่งปกปักรักษาเจ้าเกณฑ์ชะตาสำหรับ สิบสอง นักกษัตริย์ราศี องค์แรกนะคะท้าวทัตตรสประจำทิศตะวันออก ดูง่ายๆยังไงคะ สังเกตคือขึ้นไปปุ๊บตรงทางขึ้นสวรรค์นะคะ จะอยู่องค์แรกเลยค่ะ ไปทางด้านซ้ายมือ ก็จะดูแลในเรื่องเกี่ยวกับความราบรื่นความสำเร็จและปกครอง เป็นเจ้าเกณฑ์ชะตาสำหรับปีนักกษัตริย์ชวดฉลูขานค่ะ ถ้าใครเกิดในสามนักกษัตริย์นี้นะคะ สามารถมาไหว้ได้โดยใช้ผลไม้แอปเปิลกล้วยส้มประมาณนี้ค่ะ ก็จะขอพรต่อองค์ท้าวทัตตรสได้โดยตรง ค่ะและองค์ที่สองนะคะ คือท้าววิรุฬหกค่ะ เป็นเจ้าเกณฑ์ชะตาที่ปกครองทางทิศใต้นะคะสำหรับปีนักกษัตริย์ที่เกิดคือเถาะมะโรงมะเสงสามนักกษัตริย์นี้นะคะ ให้ไหว้ด้วยของหวานทองหยิบทองหยอดค่ะ ช่วยเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ขอพรให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสุขภาพที่ดีค่ะ ค่ะ แล้วมาถึงองค์ที่สามนะคะ ท้าววิรูปักษ์ค่ะ ปกครองทางทิศตะวันตกนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยจะเป็นเจ้าเกณฑ์ชะตาของปีนักษัตริย์มะเมียและมะแม ถ้าสงสัยว่าทำไมไม่มีวอกเดี๋ยวจะไปเฉลยตอนท้ายนะคะ สองนักษัตริย์เนี้ย มะเมียมะแมให้ไหว้ด้วยของที่เป็นเส้นๆยาวๆ เส้นหมี่เช่น ของหวานเอาของหวานละกัน ของหวานก็พวกสริม ฝอยทอง ถ้าของคาวก็ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้น ดูแลทางด้านไหน เรื่องเมตตามหานิยมค่ะ แล้วก็การค้าขาย ทางนี้ดีมากนะคะ องค์นี้องค์ที่สาม เชิญได้เลยค่ะ ไปไหว้ได้ค่ะ และองค์สุดท้ายนะคะ องค์ที่สี่ ท่านท้าวเวสสุวรรณมีดูแลเจ้าเกณฑ์ชะตานักษัตริย์ ระกาจอกุลสามนักษัตริย์นะคะ ซึ่งจะดูแลทางด้านด้านไหนคะ ด้านขอพรทางด้านโชคลาภ การเงินโดยเฉพาะ ให้ความมีเสน่ห์กับตัวเองนะคะ ถวายของหนึ่งชิ้นที่เป็นชิ้นเดียว ถ้าของคาวก็เช่น เนื้อไก่ เนื้อหมูนะคะ ถ้าเกิดเป็นของว่างก็จะเป็นพวกขนมจีบซาลาเปา เอามาไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณได้นะคะและปีนักษัตริย์สุดท้ายที่ไม่ได้อยู่ที่กล่าวมาคือปีวอกของคนที่เกิดปีวอกนะคะ นักษัตริย์ปีนี้ให้ไหว้ตัวองค์ของพระบรมสารีริกธาตุหรือองค์ภูเขาทองที่อยู่บนด้านยอดได้เลย โดยใช้ดอกดาวเรืองค่ะ เป็นพิเศษจริงๆเพราะเป็นนักษัตริย์เดียว ขอโดยรวมเรื่องทั่วไปนะคะ เช่นความราบรื่นในชีวิตความอุดมสมบูรณ์ในการทำงานได้ทั้งหมดเลยค่ะ และนี่คือไฮไลท์อย่างหนึ่งของยอดภูเขาทองค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เอาตรงๆนะ คุณเกศเคยได้ยินคำว่าสะดือประเทศไหม
ครั้งแรกเลยนะ
นี่ครั้งแรกเลย เหมือนโดนล่อลวงมาเลย
ใช่ค่ะครั้งแรก ค่ะ ไม่ได้ล่อลวง คือเต็มใจเต็มใจมาก
อ่าแต่หลักฐานเต็มมือมากเลยนะคะในนี้นี่โฉนดนะคะ
ค่ะ
เป็นปึกนะคะ
<chuckles>
ซึ่งทำถูกแล้วนะคะ วิธีที่ทุกคนจะเตรียมตัวมา ในเรื่องเกี่ยวกับจะซื้อจะขายที่ดินต้องมีสำเนาโฉนดมานะคะ เอาตัวจริงมาก็ได้
พร้อมมาก
แต่เวลาที่จะใส่ในบาตรคุณเกศเห็นไหม มันจะต้องมีเป็นสำเนา
ค่ะ อ้าวเหรอ อันนี้เอาตัวจริงมาด้วย
ไม่เป็นไรตัวจริงไม่เป็นไรเราขออธิษฐานอย่างเดียว
สำเนาด้วย ตัวจริงด้วยเตรียม
อ่าแล้วเดี๋ยวสำเนาเนี่ยเราเอาส่วนหนึ่งหย่อนไปในบาตรนั้นนะคะ
อืม
แต่อาร์ฟขออธิบายนิดนึงเพื่อความเข้าใจตรงกันนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าสะดือประเทศจากความเข้าใจคุณเกศเป็นยังไง ฟังครั้งแรกอ่ะ
ฟังครั้งแรกก็เหมือนว่าเป็นจุดเริ่มต้น จุดกำเนิด
อืมอืม
ถูกไหมคะ?
อันนี้ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนกับคนเรานะคะ คลอดมาจากท้องคุณแม่
อืม
นั่นคือต้องมีการตัด ตัดสายสะดือนั่นเอง ต้องบอกว่าตรงจุดนี้ถือว่าเป็นสะดือประเทศ ใครจะเริ่มต้นอะไร เหมือนเริ่มต้นชีวิตอะค่ะ ตัดสายสะดือเริ่มต้นชีวิตเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศนะคะ
อืม
ใครจะเริ่มต้นทำการค้าการขาย เพราะนี่ถือว่าเป็นจุดปักหมุดเนี่ย ศูนย์ของโฉนดที่ดินทั้งประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากได้ความเป็นปึกแผ่น ใครไม่มีบ้านอยากมีบ้าน ใครก่อสร้าง ก่อร่างสร้างตัวบริษัท อยากจะแบบเติบโตให้บริษัทมีความมั่นคงก็ที่นี่ ใครอยากซื้อบ้านก็ที่นี่ ใครอยากขายที่ดินได้ เอาเงินเพื่อมาดำรงชีวิตต่อไป หรือจะเอาส่วนหนึ่งไปทำบุญก็มาที่นี่ได้นะคะ
อื
แล้วเมื่อส่วนใหญ่มาได้แล้วนะ
ม
คุณเกศต้องอธิษฐานไว้เลยนะว่าจะเอามาร่วมบุญที่นี่ประมาณยังไงเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวเลขกิจลักษณะนะคะแต่เหมือนกับว่าเราได้แล้วอะเราก็ต้องมีการมาทำบุญ
อ๋อ สมหวังแล้ว
เออมีการมาทำบุญบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวอาฟจะนำในการขอพรนะคะ ต่อองค์สะดือประเทศว่าวิธีการขอเต็มรูปแบบแบบหมออาฟ Mastermind มูให้ปังฟังหมออาฟทำยังไงมาดูกันค่ะ ปากคุณเกศ
เต็ม <laughs>
หลังจากไหว้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำสำเนาโฉนดที่ดินหรือสำเนาของการเป็นเจ้าของบริษัท สำเนาการจดทะเบียนนะคะ มาใส่ไว้ที่นี่
อืม
บาทมงคล
ค่ะ
เพื่อจะทำให้คำอธิษฐานเราสำเร็จ เชิญเลยค่ะคุณเกศ
โอ้โฮ อันนี้
เป็นปึกอะเป็นปึกอะ
<chuckles> ทีนี้
เอ่อที่หลังเอารถเข็นมาใส่ดีไหมคะ
แค่ ยี่สิบห้า เองค่ะ
แค่ยี่สิบห้าหลัง
แต่ทีนี้ว่ามันมีของจริงด้วยไม่สามารถใส่ไปได้
ของจริงไม่ได้ของจริงไม่ต้องนะคะ
โอเค
เอาแค่สำเนาพอ
งั้นเดี๋ยวเกดเอาเฉพาะเท่าที่ลงไปได้
อ่าอธิษฐานและที่ อ่า อยากจะขายจริงๆใส่เข้าไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ทั้งหมดนี้ได้ได้เท่าไหร่ของคุณเกศกี่กี่สิบล้านคะ
ค่ะ <laughs>
นิดหน่อย นิดหน่อย
นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย
นิดหน่อยนะคะ
ไม่ได้อะไรมากมาย
ทำงานไปเที่ยวไปนะคะ
ค่ะ
คนนี้นะคะ เป็นงานที่แบบเฮงมาก
ถ้าไม่ได้คุณอาฟนี่ก็ไม่รู้เลยตัวเองทำงานอยู่ <chuckles> ค่ะ
<laughs>
อันนี้หยอดไม่ได้ แต่ขอให้ขายได้หมดนะเจ้าขา
อ่ะแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใจฟูค่ะ
ฟูไหมคะ
ฟูค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้หลังจากที่ไปไหว้กันมาเต็มครบสูตรแบบหมออาร์ฟ Mastermind แล้วนะคะ เป็นไงบ้างคุณเกศ
รู้สึกว่ากลับไปครั้งเนี้ย มันต้องแบบมีอะไรที่ดีรออยู่แน่นอนค่ะ
ยี่สิบห้าหลังปังปัง
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าพี่เกดเนี่ยจะต้องเฮงทุกคนแน่นอนที่ได้ซื้อบ้านไปในพิธีที่แบบอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้
ชีวิตอยู่แล้วรื่นรมราบรื่น
รื่นรมใช่ค่ะ
มีแต่ความเย็นกายสบายใจเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอุดมสมบูรณ์แน่นอน
อืม
เพราะเรามาที่สะดือ
สะดือประเทศ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ได้มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุด้วย
ค่ะ
ค่ะ และหลังจากนี้นะคะ ถ้าใครอยากทราบว่ามูให้ปังฟังหมออาฟจะพาไปเฮงดังปังรวยกันที่ไหนนะคะ สามารถติดตามใน อี พี ต่อไปได้ค่ะ
ค่ะ และทุกคนอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้หมออาร์มนะคะ
ติดตามกันต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย